สมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทย ผนึกกำลังบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัด นีโอ เปิดงาน Asia International Hemp Expo and Forum สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยภายในงานจะมีการจัดแสดงสินค้าและนวัตกรรม เปิดเวทีสัมมนา และเจรจาธุรกิจกัญชงระดับนานาชาติ เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์ประเทศไทย ในการเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมกัญชงของเอเชีย ผลักดันให้อุตสาหกรรมกัญชงไทย เติบโตด้วยแนวคิด Growing Hemp Industry Together สู่พืชเศรษฐกิจแห่งความมั่นคง สอดคล้องบริบทโลก โดยเชื่อมั่นว่างานนี้จะสามารถสร้างมูลค่าเงินภายในงาน สูงถึง แปดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ผม หมอเชิดชัยตันติศิรินนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข มาเป็นตัวแทนของท่านรัฐมนตรีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับ งานครั้งนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเกินคาดนะครับ เพราะว่าปกติ คนไทยยังสับสนระหว่างกัญชงกับกัญชา นึกว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันก็จริงแต่พฤติพฤติกรรมมันคนละแบบ ก็คือสารที่อยู่ในพืช กันที่เรียกว่าคานาบิสเนี่ยก็คือกัญชงหรือกัญชาเนี่ยมันมีทั้งที่ อันตรายและที่ดี ไอ้ที่ดีก็คือ ซี บี ดี ซึ่งเอามาใช้ทางการแพทย์ในการรักษาประมาณ สี่ห้า โรคนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการชัก ในเด็ก ซึ่งใช้ยาตามปกติแล้วมันต้องใช้ขนาดสูงมาก แล้วก็เอากัน ซี บี ดี เข้าไปร่วมรักษาเนี่ยสามารถจะลด โดสของยาที่ใช้ลงแล้วก็หายชักนะครับ ทีนี้ที่ตื่นเต้นก็เพราะอะไรฮะ กัญชาเนี่ยเราเห็นแต่ภาพในหนังสือพิมพ์นะครับ เพราะว่า เสรีเร็วเกินไป การกฎหมายที่จะควบคุมออกช้าไป ก็เลยเกิดอาการตื่นตระหนกในสังคม วันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางผู้จัดนะครับ โดยเฉพาะท่าน พรชัย ซึ่งเป็นนายกสมาคมนี่นะครับ ได้จัดเกี่ยวกับกัญชงโดยเฉพาะหรือเฮมเนี่ยนะฮะในภาษาอังกฤษ ส่วนกัญชาไม่เกี่ยวนะครับ จะได้เห็นว่าสิ่งที่ดีของกัญชาเนี่ย ดีจริงๆนะฮะเป็นพืชที่เขาเรียกว่าไม่มี waste product เลย ทำเขาเรียกว่า ไบโอพลาสติกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งเอามาจาก ใยไฟเบอร์เนี่ยเอาเซลลูโลสมาแล้วก็ผสมทางเคมีเข้าไป สามารถทำให้เกิดพลาสติก ซึ่งสามารถที่จะเขาเรียกว่า ก็ degrade ก็คือ คือสลายนะครับ ไปตาม ธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเรากำลังรณรงค์ไม่ใช้พลาสติก อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ส่วนต่างชาติมาร่วมด้วยตั้ง สิบสี่ ประเทศ เป็นโอกาสที่ นักประดิษฐ์นักอุตสาหกรรมคนไทยจะได้โชว์ฝีมือ เปิดตัวให้เขาเห็นว่าเราก็ไม่น้อยหน้าใครความสามารถเราก็มี แล้วก็ที่สำคัญคือคนไทยนี่มี Creative Mind ก็คือความคิดสร้างสรรค์ที่ ผมไม่แพ้ชาติไหนในโลกนะฮะ รัฐมนตรีสาธารณสุขก็พูดเสมอนะฮะ คุณหมอเนี่ยดูแลด้านสุขภาพ health แต่ขณะเดียวกัน health นี่ก็ช่วยนำรายได้เข้าประเทศก็คือไปเราไปพัฒนาเป็น medical hub เพราะว่าแพทย์ไทยนี่เก่งอยู่แล้ว แต่แล้วก็มีประสบการณ์สูงแต่ฝีมือดี ทีนี้ ยังไม่พออีกนะครับ ทางกระทรวงก็เลยว่า เออ ในเมื่อมีสุขภาพก็น่าจะมาสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศด้วย ก็คือเป็น wealth economy นะครับด้วย เพราะฉะนั้นพืชเศรษฐกิจแบบกัญชงนี่ก็จะได้เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับ สำหรับ พวกที่เป็นเกษตรกรแล้วก็ทางอุตสาหกรรม ก็เป็นการนำรายได้เข้าประเทศอีกทางหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ